สวัสดีค่ะ KruSao สุพัชชาจิตอารี กับ KruSao Channel ลีลาศเพื่อสุขภาพ แล้วก็เพจ KruSao KS Dance ลีลาศเพื่อสุขภาพค่ะ วันนี้ขับรถออกจากบ้าน มีงานโชว์ลีลาศค่ะ ของ Central Airport เชียงใหม่ เดี๋ยว KruSao กำลังขับรถออกจากบ้าน เดี๋ยวขอไปปิดประตูนิดนะคะ วันนี้อัดคลิปกันในรถนะคะ ลองดูว่า iPhone จะกันสะเทือนได้ไหม ขาตั้งกล้องที่อยู่ในรถจะตั้งไปได้นานแค่ไหน <laughs> มีการเลื่อนด้วย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องลีลาศนะคะ ลีลาศเป็นได้หลายอย่างสำหรับใครที่สนใจอยากจะเต้นลีลาศแล้ว สงสัยว่าเขาเต้นกันไปทำไม ทำไมคนเต้นลีลาศแล้วถึงได้ชอบได้หลงไหลในการลีลาศ ลีลาศเพื่อสุขภาพเราจะเคยได้ยินคำว่าลีลาศเพื่อสุขภาพและสังคม และต่อมาเป็นกีฬาลีลาศ เพราะฉะนั้นลีลาศก็เป็นได้ทั้งงานอดิเรก กิจกรรม ของกลุ่มคนที่รักลีลาศด้วยกัน งานสังคม งานสังสรรค์ต่างๆ ลีลาศเป็นสากลนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะทั่วโลก และปัจจุบันจริงๆการแข่งขันลีลาศนี่มีมานานแล้วค่ะ มีมาพร้อมๆกันกับการเกิดการกำเนิดลีลาศนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถูกบรรจุเข้าเป็นกีฬาในโอลิมปิก ในกีฬาแห่งประเทศไทย ในการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีกีฬาลีลาศบรรจุอยู่นะคะ ตอนที่ KruSao อัดคลิปนี้ก็เขาก็มีการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่พัทลุงก็มีลีลาศค่ะ กีฬาแห่งชาติที่พัทลุงนะคะ กีฬาผู้อาวุโสแห่งชาติ กีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้เริ่มเปิดให้ทำกิจกรรมแล้ว หลายๆชมรมหลายๆสโมสรก็มีลีลาศเข้าไปทำกิจกรรมลีลาศเพื่อสังคมค่ะ และเรื่องลีลาศเพื่อสุขภาพก็มีอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ อย่างวันนี้ลีลาศนอกจากเป็นกีฬาเป็นเพื่อสุขภาพเพื่อสังคมแล้ว ยังสามารถเป็นกิจกรรมที่แสดงออกได้ด้วย อย่างวันนี้ KruSao จะพานักเรียนที่เรียนลีลาศกับ KruSao นะคะ ไปโชว์ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ เขาจัดงาน Healthy Wellness Festival ซึ่งก็เป็นงานเกี่ยวกับสุขภาพ จัดงานเพื่อ ผู้สูงอายุวัยเกษียณเขาใช้ชื่องานว่า เกษียณสำราญ Healthy Wellness Festival ในวันที่ 29 30 31 เราก็จะไปโชว์ลีลาศกันทั้ง 3 วันเลยค่ะ ในช่วงเวลา 5 โมงเย็น ตอนนี้ ครูเสาอาจจะลงคลิปนี่อาจจะโชว์ไป แล้ว แต่เดี๋ยว ก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศ มาให้ชมนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปขับรถจากบ้าน ไปที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ต เชียงใหม่ ไม่เคยอัดคลิปในรถเห็นเขาอัดคลิปในรถกันสนุกดี เพลินๆ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเพลินๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนถ้าหากว่าเขามีชมรมลีลาศลองเข้าไป จอยกับเขาเข้าไปเรียน ลีลาศไม่จำกัดอายุค่ะ การแข่งขันลีลาศมีตั้งแต่เยาวชนจูเวนายอายุไม่ถึง10 ขวบก็แข่งลีลาศกันแล้วค่ะ จนกระทั่งถึงอายุ 75 ก็มีแข่งนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบการแข่งขันกีฬา ลีลาศก็สนุกค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ชอบแข่งขันกีฬาลีลาศซ้อมไว้เต้นไว้ฝึกไว้เป็นการออกกำลังกายเสริมทักษะให้ตัวเอง บางทีเรา ออกกำลังกายอย่างอื่นมันจะได้แค่ขึ้นส่วนเดียวอย่างเราไปเดินไปวิ่งเราจะได้การเคลื่อนที่ขึ้นหน้า อย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเราเต้นลีลาศเนี่ยเราจะได้การเคลื่อนที่ทั้งขึ้นหน้าถอยหลังหมุนซ้ายหมุนขวาและถ้าเรามีคู่เราจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ด้วย ถ้าเราเต้นลีลาศไปนานๆเราจะ รู้สึกถึงความลึกซึ้งของร่างกายเราร่างกายเรามีความสามารถ หลายอย่างมาก โดยที่เรานึกไม่ถึงเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายกับเสียงเพลงบางคนก็ชอบเพราะว่า ได้ออกกำลังกายกับเสียงเพลงเพลินๆสนุกๆเราจะเต้นลีลาศเพื่อความสุขเพื่อความสนุก enjoy กับเพื่อนฝูงก็ได้เป็นการลีลาศเพื่อสังคม นะคะ อันนี้ สาวขับ รถไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแวะไปรับเพื่อนก่อน แวะไปรับเพื่อนเพื่อ เราจะไปทำทีมโชว์ด้วยกันค่ะที่เชียงใหม่แอร์พอร์ตพลาซ่า ที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่ อยู่ใกล้ๆกับสนามบิน เชียงใหม่นะคะ